กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวผกามาศเจริญพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดสุรินทร์พรรคภูมิใจไทย เรื่องแรกค่ะ สุรินทร์เป็นจังหวัดเกษตรกรรม แต่เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ว่าเราไม่สามารถบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่ เพื่อใช้ในการเกษตรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จึงประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นประจำ โดยลำน้ำชีเป็นน้ำสายหลักของประชาชนในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ ตั้งแต่อำเภอพนมดงรักจนถึงอำเภอท่าตูม มีพื้นที่ทางการเกษตร ใช้ประโยชน์จากลำน้ำชีนับหมื่นไร่ แต่ยังขาดการกักเก็บน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ดิฉันจึงขออนุเคราะห์กรมชลประทานช่วยสนับสนุนงบประมาณการทำเขื่อนยาง หรือประตูระบายน้ำในลำชีก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำมูล แทนที่จะปล่อยน้ำทิ้งอย่างเปล่าประโยชน์ โดยกั้นลำน้ำเป็นช่วงๆในระยะที่เหมาะสม ซึ่งดิฉันทราบในเบื้องต้นว่าทางกรมชลประทานได้มีการสำรวจแล้วในเขตพื้นที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ดิฉันจึงใคร่ขอให้ทางกรมสนับสนุนอนุเคราะห์งบประมาณในการก่อสร้าง เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค และช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ตำบลกระโพและพื้นที่ใกล้เคียงประมาณ หกพัน ไร่ถ้าหากได้รับการสนับสนุนโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และเป็นการอนุรักษ์และรักษาสภาพลำน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นแก่พื้นที่โดยรอบโครงการ ดิฉันจึงใคร่ขอให้ทางกรมชลประทานช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ปัจจุบันผู้ป่วยเป็นโรคไตมีจำนวนมาก อย่างที่ทราบกันดีว่าโรคไตเมื่อเราป่วยแล้วผู้ป่วยจะต้องฟอกไตจนกว่าจะได้รับการเปลี่ยนถ่ายไต และหากไม่ได้รับการรักษาในระยะเวลาที่เหมาะสม จะนำไปสู่การเสียชีวิตจากภาวะไตวาย ซึ่งเกิดจากศูนย์ฟอกไตมีไม่เพียงพอ เพื่อลดภาระ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และการขาดรายได้ของญาติผู้ป่วยที่ต้องลางานมาที่โรงพยาบาล และลดความแออัดของโรงพยาบาลแม่ข่าย ดิฉันจึงอยากให้ทางกระทรวงสาธารณสุข สนับสนุนเพิ่มจำนวนศูนย์ฟอกไต โดยกระจายไปแต่ละอำเภอ เพื่อลดความเท่าเทียมของผู้ป่วย โดยไม่ละเลยผู้ป่วยที่อยู่ในอำเภอขนาดเล็ก ซึ่งจังหวัดสุรินทร์นั้นมีบุคลากรที่พร้อม ดิฉันจึงอยากให้ทางกระทรวงสาธารณสุข ช่วยสนับสนุนศูนย์ฟอกไต ไปยังอำเภอสนม อำเภอบัวเชษฐ์ อำเภอนนนารายณ์ เป็นต้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน